ลงทุนซื้อมาเลยนะเนี่ยหวังว่าวันนี้พระปัญญาจะทำงานกับข้าวโพดคั่ว อร่อยจริงๆอยากกินอร่อยอย่างเดียวตั้งใจฟังมานาวันนี้โอเค เพราะว่าถ้า เรากินแล้วมันหมดเลยมันก็จะหมด ค่อยๆเปิดพระปัญญาไปด้วยกันนะคะทำงานร่วมกับพระปัญญา พระเจ้าค่ะเราขอที่พระวิญญาณแห่งปัญญาและความเข้าใจทำงานกับพี่น้องในห้องนี้และในไลฟ์ที่เขาจะเข้าใจเรื่องการถวายสิบลด และเขาจะไม่เหมือนเดิมเขาจะถูกปลดปล่อยเรื่องของการเงินพระเจ้าลูกอธิษฐานในนามเยซูอาเมน โอเค ทั้งหมดในโลกนี้เป็นของ พระเจ้าเพราะฉะนั้นที่นาเป็นของ ตอนนี้เราเป็นแค่คนเช่า ที่เราต้องจ่าย 10% ให้เจ้าของนา นั่นคือ10ลด เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่จ่ายค่าเช่า เราจะปลูกข้าวโพดได้ไหม ไม่ได้ต้องเคลียร์ก่อนเรื่องของ10ลดกับการถวายพิเศษ ถามว่าทำไมวันนี้ต้องขนาดเอาข้าวโพดมา เรื่อง10ลดถวายเราพูดช้ามากเลยนะถามว่าทำไมเราเอาข้าวโพดมาล่าสุดมีคำถามเด็ด จากน้องที่ชอบไปต้มมาม่า อาจารย์หนูเก็บเงิน10ลด หนูจะต้องถวาย10ลดแต่หนูขอเอาเงินไป ทำธุรกิจก่อนได้ไหม เนาะเข้าใจคิดคำถามเนาะ ดีละจะได้มาเทศนากันอย่างเข้าใจ ถ้าเราไม่จ่ายค่าเช่าเราจะไปปลูกข้าวโพดได้ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราต้องถวายคือ10ลดก่อน10ลดไม่ใช่ส่วนของพระเจ้า ขอโทษค่ะ10ลดไม่ใช่ส่วนที่เราต้องให้พระเจ้านะแต่พระเจ้าให้เรามาร้อยเพื่อดูความสัตย์ซื่อเราจะคืนค่าเช่าให้พระองค์ 10% ได้ไหม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว 100% นะของพระองค์แต่พระองค์อุตส่าห์ให้เรามาใช้ตั้ง90เพราะฉะนั้นเข้าใจมาว่า10ลดต้องถวายเป็นเดือนละครั้งหรือทุกวันหรือยังไงก็แล้วแต่แต่สำหรับฟ้าเนี่ยฟ้าขี้ลืมเพราะทุกครั้งที่มีรายได้ถวายเลย ถามว่าทำไมต้องพูดเรื่องการถวาย10ลดอีกว่าจะไม่พูดพี่น้องรู้ไหมคะว่าเราก่อนที่เราจะรู้ว่าอาจารย์แชมป์มาเราเปิดถวายพิเศษแล้วเราก็สอนเรื่องนี้แต่ปรากฏว่าพี่น้องเข้าใจผิดเรื่องของการถวายพิเศษแล้วก็ไปใส่ถุงถวายพิเศษแล้ว เดือนนั้นคริสตจักรต้องมานั่งอธิษฐานว่าพระเจ้าลูกยังไม่มีเงินค่าเช่าที่นาเลย ก็เลยคิดว่าวันนี้ต้องอธิบายเรื่องของ10ลดและการถวายพิเศษสรุป10ลดเราให้10ลดก่อนเราพระเจ้าให้เรามา100เราให้กี่บาทให้กับพระเจ้า10บาท 1,000 ให้ ถุงนี้คือถุง10ลด โอเค10ลดสีแดงอ่ะถวายพิเศษสีน้ำเงิน อย่าเบื่อนะเพื่อพี่น้องจะได้รับการปลดปล่อยเนาะ โอเค จริงๆแล้วพระเจ้าให้เราถวาย10แต่จริงๆแล้วคนอิสราเอลถวาย33เพราะ10เนี้ยเขาต้องจ่ายค่าผืนนาอีก 23% ไปถามพระเจ้าว่าจะถวายพิเศษเรื่องอะไรแต่ตอนนี้ถวายพิเศษของเราต้องการเรื่องของการเช่าสถานที่จัดงานฟื้นฟูแต่ก่อนที่เราจะถวายเรามาดูภาพข้าวโพดก่อน จริงๆแล้วฟ้าก็เบลอเนาะ ให้พี่น้องซื้อข้าวโพดต้มมาแต่ไม่เป็นไรก็เลยดีว่าไปหาภาพมา <laughs> ข้าวโพดต้มมันหวานไม่ได้เนาะ ถ้าท่านมีข้าวโพดหนึ่งฝักข้าวโพดหนึ่งฝักมีกี่เมล็ด900ถึง 1,000 เมล็ดเพราะฉะนั้นข้าวโพดหนึ่งต้นที่เกิดจาก1เมล็ดเราจะได้สมมติว่าเราเอาภาพเมื่อกี้ภาพข้าวโพดเนี่ยทั้งฝักเนี่ยไปนั่งแงะแล้วไปปลูกเลยจะได้ข้าวโพดอีก 1,000 ต้น แล้วมันก็จะทวีคูณเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องอยากได้รับพระพรเรื่องการเงิน10ลด ให้พระเจ้า อันนี้คือการถวายพิเศษคือการที่เราจะหว่านและปลูกข้าวโพดในอันต่อไป ถ้าพี่น้องไม่หว่าน ก็พระเจ้าพี่น้องก็ได้รับพระพรแห่งการเชื่อฟังแต่ถ้าพี่น้องหว่าน ลองดูพระเจ้าบอกลองดูว่าเราจะเปิดคลังฟ้าสวรรค์ให้เจ้าหรือไม่ เอเมน และถ้าพี่น้องไม่หว่านข้าวโพด จะมาขโมยข้าวโพดของคนอื่นได้ไหม เจ้าของนาไล่เตะเอาเลยโอเคไหมคะทีนี้เราเข้าใจยังเรื่องการหว่านกับเรื่องถวาย10ลด ถุงนี้10มีแสนให้เท่าไหร่ หมื่นบางคนเนี่ยยังไม่ถึงถุงนี้เลยอย่าเดินก้าวมาถุงนี้นะ แค่ถุงนี้ยังทำไม่ได้เลยฟ้าเคยอยู่ในจุดที่ทำไม่ได้ แล้วเสร็จแล้วฟ้าก็ไปปรึกษาพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงบอกอธิษฐานอธิษฐานให้พระเจ้าให้เรายอมจำนน เราเป็นคนเชื่อฟังไงเชื่อฟังไปอธิษฐานปุ๊บไม่ถึง1อาทิตย์พระเจ้าเคลื่อน ยิ่งมีเงินเยอะยิ่งไม่อยากถวายหรอกถุงเนี้ยถุงนี้อย่าพูดเลยถุงนี้ยังไม่กล้าเลย วันนี้ก็เลยทำให้พี่น้องแยกเลยเพราะหนึ่งพี่น้องจะได้รับการปลดปล่อยเรื่องนี้กับได้รับการพระพรแห่งการถวายอย่างความเข้าใจที่ผ่านมาไม่ได้มานั่งทำภาพให้เห็นขนาดนี้ แต่วันนี้มีภาพให้เห็นเลยเพราะฉะนั้นถุงแดงคือ10ลดถุงนี้คือถวายพิเศษงานฟื้นฟูหรือว่าที่เราไปแจกข้าวเล่าข่าวประเสริฐนะคะของโครินธ์บทที่9วรรคที่10และองค์ผู้ประทานเมล็ดแก่คนที่หว่านและอาหารแก่คนที่กินก็จะประทานเมล็ดพืชแก่พวกท่าน จะทรงเพิ่มพูนเมล็ดพืชของท่านทั้งจะทรงให้การเก็บเกี่ยวแห่งความชอบธรรมของท่านเจริญขึ้น เงินทั้งหมดเมล็ดทั้งหมดพระเจ้าให้กับพวกท่าน ทุกอย่างเป็นของพระเจ้าแค่เราถวายคืนกับพระเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อ และพระพรแห่งการเชื่อฟังและการถวายจะไหลล้นมาที่พี่น้องยิ่งท่านหว่านมากท่านยิ่งได้รับมาก แต่ให้ท่านถวายด้วยใจชื่นชมยินดี ไม่ใช่ถวายด้วย ฉันรู้สึกขมขื่นฉันรู้สึกว่ามันต้องทำถ้าเอาหัวใจที่ต้องทำมาเป็นพิธีกรรมไม่ต้องถวาย ให้เราทำด้วยหัวใจที่เชื่อฟังชื่นชมยินดีพระเจ้าเป็นผู้ให้เมล็ดกับท่านถ้าท่านถวาย10ลดจ่ายค่าเช่าให้ที่นาแล้ว แล้วท่านอยากจะเอาแล้วท่านก็ถวายพิเศษแล้ว อยากจะเอาฝักต่อไปเมล็ดต่อไปไปทำข้าวโพดคั่วทำได้ โอเคไหม แต่ถ้าท่านยังไม่ถวายถุงนี้แล้วก็ท่านยังไม่ถวายถุงนี้แต่ขอเอาข้าวโพดที่เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้10 บาทอะไปทำเลยมันก็จะเหมือนเป็นที่พี่รุธบอกมันจะหมด เพราะมันไม่ได้หว่าน การทำข้าวโพดคั่วไม่ผิดแต่ต้องทำตามหลักการการเงินของพระเจ้าก่อนเพื่อชีวิตของท่านจะได้รับพระพร เราขาดค่าเช่าเดือนตุลา 40,000 บาท อาทิตย์ละ10,000เพราะเดือนกันยาเราจ่ายไปแล้ว1 กันยา เราขาดมิกเซอร์ไมดัส 150,000เราขาดกล้อง และเลนส์ของกล้องเรามีกล้องแหละแต่มันไม่พอ เราอยากมีกล้องอีกนะคะเพื่อที่จะได้เป็นพระพรกับพี่น้องทางไลฟ์เพิ่มเราขาด in-ear สำหรับทีมนมัสการขาดหูฟังตากล้อง ตาหูฟังตากล้องมันอันละ10,000นะคะถ้าใช้ขั้นต่ำตอนนี้ก็คือกล้อง3ตัว switcher 1ตัวคือขาด4ตัวคือ 40,000 และงบในการเช่าที่ดินทำคริสตจักรเองและขาดงบในการเช่าห้องประชุม 140,000 เพราะฉะนั้นถ้าพระเจ้าเคลื่อนใจพี่น้องงงไม่รู้จะถวายอะไรอ่ะข้อ1 ถึง 6ถวายอันนี้ ใครพระเจ้าเคลื่อนใจถวายอันนี้ได้ใครรวยพระเจ้าอยากเคลื่อน2ถุงก็แล้วแต่เข้าใจยัง มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยจนกระทั่งมันต้องเป็น story ของวันนี้เพราะเราบอกว่าให้ถวาย10ลดก่อนนะ ค่าพิเศษค่อยว่ากันนะ ค่าเราใช้คำนี้ถวายค่าตั๋วเครื่องบินให้อาจารย์แชมป์ พี่น้องได้ยินคำว่าอาจารย์แชมป์ไง อาจารย์แชมป์กับพระเจ้าใครใหญ่กว่ากัน ได้ยินแค่อาจารย์แชมป์เท่านั้นแหละมาเลยถุงนี้เลยวันนั้นเดือนนั้นโอ้ยค่าเช่าโบสถ์ทำไงดีอธิษฐานกันอาจารย์เอ พี่น้องไม่เข้าใจจนต้องมีเมล็ดข้าวโพดวันนี้จนต้องลงทุนไปซื้อข้าวโพดคั่วเนาะ โอเค ทีนี้นะคะพี่น้องตั้งใจฟังดีๆเนาะ ฟ้าเคยไปโบสถ์อาจารย์เดวิดลา แล้วตอนนั้นอาจารย์ก็แนะนำว่านี่มี pastor จาก Bright Seed ด้วยเด็กๆก็ปรบมือ แต่ service วันนั้นไม่มีการถวาย แต่เขารู้หน้าที่ เขาวิ่งมาหาถุงถวาย และฟ้าก็เคยเล่าเรื่องนี้ให้กับผู้รับใช้ฟังแต่ตอนนี้ฟ้ารู้สึกว่าฟ้าอยากเล่าให้พี่น้องทั้งห้องฟัง และฟ้าอยากปรับเปลี่ยนที่ให้พี่น้องเป็นผู้วิ่งมาหาพระพร ไม่ใช่ให้พระพรไปหาท่านและท่านเรื่องถุงผ่านเพราะฉะนั้น ใครที่พระเจ้าเคลื่อนใจเท่านั้นและอยากถวายด้วยใจชื่นชมยินดีเท่านั้นอันนี้ที่10ลดค่าเช่าโบสถ์ข้อ1 ถึง 6อันนี้งานฟื้นฟูให้พี่น้องเดินเข้ามาและไม่ต้องสะบัดแบงค์นะคะ ทำมือซ้ายให้มือขวารู้ทั้งไลฟ์ไม่ต้องโอเคไหม อ่ะ
ชิมดูแล้วจะรู้ว่าพระเจ้าช่างแสนดีพระเจ้าได้ทรงเป็นในคนที่เคยขัดสนเป็นมั่งมีเมื่อฉันนั้นรู้นะพระคุณฉันจึงแน่ใจทันทีพระองค์จะประทานสิ่งนั้นที่ฉันขอ โปรดเทพระพรลงมา โปรดเทพระพรเหนือข้า เป็นเอลชาดายพระเจ้าของข้า เปิดฟ้าสวรรค์บัญชา ให้เป็นไปตามพระสัญญาให้ชีวิตของข้าอิ่มบริบูรณ์โปรดเทพระพร โปรดเทพระพรลงมา โปรดเทพระพรเหนือข้า องค์เอลชาดายพระเจ้าของข้า เปิดฟ้าสวรรค์บัญชา ให้เป็นไปตามพระสัญญาให้ชีวิตของข้าอิ่มบริบูรณ์ฉันไม่เคยต้องกลัว ฉันไม่เคยต้องกลัวกับความยากจนเพราะมีพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงของ
ว้าวรู้สึกคึกคักกันขึ้นไหม เชื่อว่าพี่น้องจะได้รับการปลดปล่อยไม่เหมือนเดิม แต่ลองดูมันมีวาระเวลาเก็บเกี่ยวและวาระเวลาหว่านตอนนี้พระเจ้าให้โอกาสพี่น้องหว่านรอเก็บเกี่ยวรอถึงฤดูของพวกท่านเอเมนโอเคเดี๋ยวเราถวายอธิษฐานถวายทรัพย์ร่วมกันนะคะ พระเจ้าขอพระองค์เปิดบัญชรคลังฟ้าสวรรค์พระเจ้าสู่บัญชีของเขาสู่ผืนนาของพวกเขาที่เขาจะได้รับกลับไปแบบไม่เหมือนเดิมพระเจ้าลูกไม่ขอประกาศว่าเขาจะ มีเงินในปีนี้ปีหน้าแต่ลูกขอประกาศว่าภายในเดือนนี้ทุกคนที่ถวายด้วยใจชื่นชมยินดีไม่สงสัยจะได้รับการปลดปล่อยเรื่องของการเงินลูกขอพระปัญญาในการขยายผืนนาในการหว่านเมล็ดพืชให้กับทุกคน พระองค์อยากให้เขาทำอะไรเขาจะไม่นั่งเฉยๆเขาจะอธิษฐานขอกับพระองค์พระองค์อยากให้เขาทำงานอะไรแล้ววันนี้ขอพระองค์เปิดพระปัญญาในการฟังคำเทศว่าเขาจะทำทันทีไม่อธิษฐานอย่างเดียว และไม่ต่อว่าพระเจ้าว่าเมื่อไหร่จะเป็นวาระเวลาของลูกเขาจะรอด้วยความเชื่อเท่านั้นลูกขออธิษฐานในนามเยซูอาเมน